พระพุทธรูปสำริดพระพุทธรูปเป็นรูปเคารพแทนองค์พระพุทธเจ้า เกิดขึ้นครั้งแรกในศิลปะอินเดีย เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 6 หรือประมาณ 2,000 ปีมาแล้ว พบหลักฐานการสร้างพระพุทธรูปในประเทศไทยครั้งแรกในสมัยทวารวดี โดยรับอิทธิพลจากศิลปะอินเดีย จากการขุดแต่งโบราณสถานเมืองโบราณอู่ทอง พบพระพุทธรูปสำริดที่มีรูปแบบที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของพระพุทธรูปในสมัยทวารวดี โดยนิยมสร้างเป็นพระพุทธรูปปางแสดงธรรม หรือแสดงวิตรกมุทรา คือการแสดงพระหัตถ์โดยนำพระอังคุฐ นิ้วหัวแม่มือ กับพระดัชนี นิ้วชี้ มาจะรดกันเป็นวงกลม นิ้วพระหัตถ์อีก3นิ้วชี้ขึ้น หรืองอนิ้วพระหัตถ์ทั้งสี่ ยกเว้นพระอังคุฐ นิ้วหัวแม่มือ ลงมาติดกับฝ่าพระหัตถ์